สำนักงานคลังจังหวัดศรีสะเกษขอนำเสนอ หลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติในการใช้บริการชำระเงินข้ามธนาคาร Cross Bank Bill Payment ในโครงการ e-Payment ภาครัฐ กระทรวงการคลังได้กำหนดวิธีปฏิบัติในด้านการรับเงินของส่วนราชการ กรณีการรับเงินผ่านบริการรับชำระเงิน Bill Payment ผ่านระบบ KTB Corporate Online ไว้ โดยกำหนดให้ผู้ชำระเงินสามารถนำใบแจ้งการชำระเงินไปชำระผ่านช่องทางการให้บริการของธนาคารกรุงไทยได้ทุกช่องทาง ประกอบกับกรณีการวางหลักประกันการเสนอราคาในการซื้อหรือการจ้างด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ กำหนดให้วางหลักประกันการเสนอราคาเป็นเงินสด ที่กำหนดให้ผู้ยื่นข้อเสนอที่ประสงค์จะวางหลักประกันการเสนอราคา ต้องดำเนินการภายในวันและเวลาที่ส่วนราชการกำหนด ให้เป็นวันและเวลาเสนอราคาซึ่งต้องดำเนินการภายในระยะเวลา 3 ชั่วโมง จึงจะทำให้การชำระเงินของผู้ยื่นข้อเสนอมีข้อจำกัดด้านเวลา เพื่อเป็นการขยายช่องทางการให้บริการด้านการรับชำระเงินของส่วนราชการ ให้สามารถรับชำระเงินประเภทต่างๆได้หลากหลายยิ่งขึ้น เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ชำระเงิน ที่จะสามารถใช้บริการของธนาคารได้ทุกแห่ง และทุกช่องทางที่มีการให้บริการจึงกำหนดให้ส่วนราชการดำเนินการดังนี้ 1. ให้ส่วนราชการเจ้าของงบประมาณสมัครใช้บริการชำระเงินข้ามธนาคาร และบริการสร้างใบแจ้งการชำระเงิน ผ่านระบบ KTB Corporate Online โดยมีหนังสือแจ้งความประสงค์ขอใช้บริการตามแบบฟอร์มที่กำหนด 2. ให้ส่วนราชการใช้บัญชีเงินฝากธนาคาร ชื่อบัญชี โดยระบุชื่อส่วนราชการตามด้วยเพื่อการรับเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้ขอเปิดใช้บริการรับชำระเงิน ผ่านระบบ KTB Corporate Online ไว้แล้ว กับธนาคารกรุงไทยเพื่อการรับเงินของส่วนราชการ การรับคืนเงินเหลือจ่ายที่ยืม และการรับคืนเงินงบประมาณที่จ่ายไปแล้วคืน ขอเปิดใช้บริการชำระเงินข้ามธนาคาร ผ่านระบบ KTB Corporate Online เพิ่มเติม 3. ให้ส่วนราชการเปิดใช้บริการสร้างใบแจ้งการชำระเงิน Invoice เพื่อให้ผู้ชำระเงิน ใช้ในการชำระเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคาร ซึ่งจะต้องมีข้อมูลประกอบด้วย ชื่อส่วนราชการผู้รับชำระเงิน วันที่รับชำระ ชื่อผู้ชำระเงิน ชื่อโครงการ กรณีการรับเงินหลักประกันการเสนอราคา รายการหรือประเภทของเงินที่รับชำระ และจำนวนเงินที่รับชำระ 4. ผู้ชำระเงินสามารถชำระเงินผ่านช่องทางการให้บริการชำระบิลข้ามธนาคารของธนาคารต่างๆ และได้เอกสารหลังจากทำธุรกรรมชำระเงิน เป็นหลักฐานในการรับเงินของส่วนราชการ โดยส่วนราชการผู้รับเงินไม่ต้องออกใบเสร็จรับเงิน เว้นแต่กรณีที่ผู้ชำระเงินต้องการใบเสร็จรับเงิน ให้แจ้งความประสงค์มายังส่วนราชการผู้รับเงิน เพื่อออกใบเสร็จรับเงินและส่งให้ผู้ชำระเงินต่อไป 5. ทุกสิ้นวันทำการ ให้ส่วนราชการตรวจสอบข้อมูลการรับเงินแต่ละรายการจากรายงาน การรับชำระเงินระหว่างวัน กับรายงานสรุปความเคลื่อนไหวทางบัญชี ที่เรียกจากระบบ KTB Corporate Online ให้ถูกต้องครบถ้วน และในวันทำการถัดไปให้ส่วนราชการตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งจากรายงานสรุปรายละเอียดการรับเงินของส่วนราชการ กับรายงานสรุปความเคลื่อนไหวทางบัญชี ก่อนนำเงินส่งคลังหรือฝากคลัง และให้เก็บรักษารายงานดังกล่าวไว้เป็นหลักฐานให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินตรวจสอบต่อไป 6. กรณีที่ปรากฏว่ามีข้อขัดข้องในการรับเงิน 6.1 กรณีที่ส่วนราชการได้รับแจ้งจากผู้รับเงิน หรือส่วนราชการตรวจสอบพบว่ามีข้อผิดพลาด ให้ส่วนราชการแจ้งให้ผู้ชำระเงินดำเนินการดังนี้ 1. กรณีผู้ชำระเงินชำระผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งหรือตู้ ATM หรือโมบายแบงกิ้งให้ผู้ชำระเงินติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชีเงินฝากของผู้ชำระเงิน เพื่อดำเนินการปรับปรุงรายการรับชำระเงิน 2. กรณีผู้ชำระเงินชำระผ่านเคาน์เตอร์สาขาของธนาคาร ให้ผู้ชำระเงินติดต่อธนาคารเจ้าของช่องทางที่ผู้ชำระเงินเลือกใช้บริการ เพื่อดำเนินการปรับปรุงรายการรับชำระเงิน 6.2 กรณีที่ธนาคารเป็นผู้ตรวจสอบ พบว่ามีข้อผิดพลาดในการชำระเงิน ธนาคารที่เกี่ยวข้องจะเป็นผู้ดำเนินการปรับปรุงรายการรับชำระเงินของส่วนราชการให้ถูกต้อง ขอขอบคุณค่ะ